ทักทายพี่น้องกันแล้วกันครับผมนะครับ มาตัดหญ้าครับผมพี่น้อง สวัสดีพี่น้องตอนเช้าครับนะครับ กำลังตัดหญ้าไปงัวนะครับ เป็นประจำครับผมพี่น้อง โอ้ ฮ้อนๆ นะนะครับ ก่อนอื่นขอบคุณพี่น้องทุกๆ ท่านนะครับ ที่ให้การสนับสนุนช่อง Facebook หรือว่าสิเป็น YouTube หรือว่าสิเป็นนะครับ ทางช่องเรียวก็ดีเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องครับผม มื้อนี้นะครับ ผมมีเคล็ดลับมาแบ่งปันพี่น้องนะครับ เป็นเคล็ดลับดีๆ สำหรับผู้ที่ถือโทรศัพท์ซื่อๆ เล่นเฟซซื่อๆ แล้วบ่มีรายได้ เฮามาเปิดรายได้พร้อมๆ กันครับ กับรายได้ใน Facebook ครับผม การสร้างรายได้เฮ็ดจังได๋ เฮาไปเบิ่งกันครับพี่น้องครับ
ครับผม พี่น้องครับผม ขั้นตอนการเปิดสร้างรายได้จาก Facebook เรียว หรือว่า Facebook ที่เฮาเล่นอยู่ปัจจุบันเนาะพี่น้องเนาะ เอาเข้ามาตรงใด เอาพี่น้องเข้ามาเบิ่งครับ กดปุ๊บที่ Facebook แล้วกดที่โปรไฟล์นะครับ นี่โปรไฟล์เฮามาจังซี่นะครับ มันสิมีไข่ปลาสามไข่จังซี่นะครับ กดเข้าไปนะครับ เมื่อกดเข้าไปปุ๊บ ไหลลงมาปุ๊บ นี่ครับ อ่านอยู่เลาะใต้ๆ เนาะครับพี่น้อง เปิดโหมดมืออาชีพ พี่น้องกดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปแล้วมันสิเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ เมื่อเป็นแบบนี้แล้วอยู่สีฟ้าๆ เฮากดเข้าไปเปิดนะครับ เปิดสร้างรายได้ อันนี้ถือว่าเปิดแล้วนะพี่น้องเนาะ เปิดสร้างรายได้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปจั่งค่อยมาว่ากัน เมื่อเปิดสร้างรายได้แล้วนะครับ เป็นจั่งใดเฮากลับคืนไปนะครับ หน้าโปรไฟล์เฮานะครับ กลับคืนไปหน้าโปรไฟล์เฮาปุ๊บนะครับ เมื่อกี้นะครับ นี่เนี่ยมันเป็นจังซี่ปุ๊บ น่ะ มันเปลี่ยนเป็นแดชบอร์ดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อเป็นดูแดชบอร์ดแล้วบัดนี้นะครับ เฮาเข้าตรงนี้เลย เข้าแดชบอร์ดเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ หน้าตาก็สิเป็นประมาณนี้นะครับ พี่น้อง นี่นะครับ มีให้เฮาเห็น นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ
นี่หน้าตาก็สิประมาณนี้ครับ การสร้างรายได้ ถือว่าเฮาเปิดแล้วเนาะครับพี่น้องเนาะ นะครับ การสร้างรายได้จากเรียวก็สิมีผู้ติดตามอยู่ที่ 5,000 คนโดยประมาณ เขาก็สิเปิดสร้างรายได้ได้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเป็นดาวก็สิอยู่ที่ 1,000 คนนะครับ ภายใน 60 วันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ คันเป็นไลฟ์สดสตรีมจังซี่พี่น้องครับผม การไลฟ์สดที่เปิดสร้างรายได้ได้ก็สิอยู่ที่นะครับ 10,000 คนผู้ติดตามเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ จังใดก็แล้วแต่นะครับ พี่น้องสงสัยอันใดให้อินบ็อกซ์มาหาผมได้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ถือว่าบอกคร่าวๆ นะครับ เดี๋ยวผมสิลงรายละเอียดให้พี่น้องเบิ่งอีกทีหนึ่ง นี่ครับ เปิดแล้วก็ต้องมีดาวนะครับ อันนี้คือหน้าต่างของการเปิดสร้างรายได้ขั้นแรกเนาะพี่น้องเนาะ และก็สิมีนะครับ รายได้จากเรียวนะครับ การสร้างรายได้จากเรียว หรือว่าสิเป็นพร้อมด้วยการสร้างรายได้จากสตรีม ตามที่ผมบอกไปเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือขั้นตอนแรกนะครับผม เอาเป็นว่ารายละเอียดจังใดเดี๋ยวสิแจ้งพี่น้องอีกเทื่อนึง หรือว่าพี่น้องนะครับทักมาหาผมได้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับสิบอกวิธีการส่งดาวนะครับให้พี่น้องแฟนเพลงนะครับ แฟนคลับทุกๆ ท่าน บางคนอยากส่งดาวให้ สำหรับนะครับศิลปินที่เฮาชื่นชอบ แต่ว่าบ่ฮู้จักสิเฮ็ดจั่งใดนะครับ เอาเป็นบางคนเนาะนะครับ เดี๋ยวผมสิบอกวิธีนิดนึง แล้วก็สิมีการสร้างรายได้จากไลน์นะครับ ไลน์วูมนะครับพี่น้องเนาะ ไลน์ที่เฮาเล่นอยู่นี่แหละครับ มีเฟซ มีไลน์ มีหลายๆนะครับแพลตฟอร์มนะครับ ที่พี่น้องนะครับพากันเบิ่งนะครับ แต่ว่าบ่รู้ว่าการสร้างรายได้เป็นจั่งใด เดี๋ยวผมสิมาบอกไปทีละคลิปกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาเป็นว่ารายได้จาก Facebook มันได้จริงบ่ ที่ผมแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เฮาไปเบิ่งกันครับผมพี่น้องว่าได้อีหลี หรือว่าได้อีเล่น ไปเบิ่งกันครับ